วันนี้เรามีเก้าอี้นวด RESTER CEO AI เป็นของขวัญสำหรับคุณแม่ วันนี้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของ RESTER มาแนะนำ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Lester
ถ้าไม่ใช่ CEO นั่งได้ไหมครับ
ไม่ใช่ CEO ก็นั่งได้ครับ
คุณแม่ CEO ก็นั่งได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ <laughs> แต่คุณแม่เนี่ยนั่งปุ๊บก็ราศี CEO เลยครับนี
อ๋อค่รับ
เครื่องนี้นะครับข้อดีของเขาเลยก็คือเขาจะมีระบบสแกนทั่วร่างกายด้วย AI
แล้วจะรู้ได้แม่นเหรอ
แม่นเลยครับ เพราะว่าเครื่องนี้นะครับใช้ชิปประมวลผลที่มีชื่อว่า M6 ครับที่เขาจะประมวลผลได้แม่นยำมากๆ
ครับ
ตัวนี้วิธีการใช้งานของเขาจะต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ
ครับ
การจะใช้งานตัว AI อะครับเราจะต้องใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเท่านั้นนะครับโดยการโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า RESTER AI สำหรับโทรศัพท์มือถือแล้วก็ RESTER AI Pro สำหรับแท็บเล็ตนะครับเครื่องนี้ก็คือเราใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับก็คือเดี๋ยวนี้คุณแม่จะต้องเอา
แม่ต้องเอานิ้วเข้าไป
นี้ใส่เข้ามาในนี้ครับ
เพราะเห็นบอกว่าอันเนี้ยเขาวัดออกซิเจนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ วัดออกซิเจน แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจด้วยครับ
อ๋อ เพื่อดูว่าในระหว่างที่เขาสแกนเนี่ย อัตราการเต้นของหัวใจเราออกซิเจนเรา มันสัมพันธ์กับการที่เราปวดเมื่อยอย่างไรใช่ไหม
ใช่ครับผม ซึ่งตรงนี้ครับก็จะทราบว่าร่างกายที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยปวดตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ ไหนคุณแม่ลองดูซิว่าเขาตรวจได้ตรงกับร่างกายเราไหมทำไมจะหลับแล้วครับ แค่ยังไม่ทันนวดเท่าไหร่เลยแม่ก็จะหลับแล้วนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือครับก็สามารถกดปุ่ม General ได้เลยครับ เป็นรูปมงกุฎตรงนี้ครับ ก็คือเปิดเครื่องปุ๊บกดปุ่มมงกุฎปุ๊บก็ใช้งานได้เลย
ก็คือไม่ต้องอะไรมากมายซับซ้อน
โปรแกรมด้วย ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของฟังก์ชันนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับตรงช่วงเท้า
ครับ ครับ
คือถ้าเกิดสมมุติว่า
อ๋อ
มีอะไรวิ่งผ่านอาจจะมีเด็กหรืออาจจะมีสัตว์วิ่งผ่านเนี่ยครับเขาจะมีเซ็นเซอร์
อ่า
ถ้าเกิดมีอะไรวิ่งผ่านปุ๊บเขาจะหยุดอัตโนมัติเลย
อ๋อ นี่ก็คือคิดมาเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ การรับประกันนะครับตัวนี้เนี่ยตัวหนังรับประกัน
ครับ ครับ
2 ปี แล้วก็อะไหล่2 ปีครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือ RESTER เขาก็จะมีบริการทั้งก่อนการขายแล้วก็หลังการขาย ถ้าช่วงไหนแม่นวดแล้วมีปัญหาอย่างไร หรือเครื่องมีปัญหาก็สามารถติดต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
รู้สึกดีนะคะ มันได้ทุกส่วนดีเนาะ
คือคุณแม่บอกว่าต่อไปที่เวลาคุณแม่จะเอาเงินไปนวดเนี่ยคุณแม่จะมาหยอดกระปุกให้
ครั้งละ600ที่ไปนวดกับพี่ชาติ
อันนี้มานวดที่บ้านไม่เสียตังค์เลย
ใช่
เราต้องบอกว่าเก้าอี้นวดเขาสวยงามด้วยนะวางเป็นเฟอร์นิเจอร์
อืม
ในห้องรับแขกก็ถือว่าสวยงามมาก
หรูหรา
มีเก้าอี้นวดแล้วเงินก็ไม่ต้องนะครับประหยัดเงินไปได้มากมายเลยนะครับ
เออมันก็ไม่เกี่ยวกันนะเนาะพูดถึงนะ เนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ยอืมโดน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 
รู้คนเดียวด้วยรู้คนเดียวด้วย บอกว่า ก็อย่างที่เขาบอกข้อดีคือว่าเวลาเราไปนวดเองใช่ไหมครับกับคนเนี่ยเขาก็ต้องนวดทีละจุดแต่เนี้ยเขาจะนวดไปพร้อมๆกันทั้งเท้าทั้งฝ่าเท้าทั้งน่องมันก็จะมีลูกกลิ้งที่หลังไปด้วยแล้วก็ด้วยความที่เก้าอี้ก็มีความนุ่มนะแล้วก็มันก็โอบรับตัวมันทำให้มันเหมือนกับนวดแล้วเราสามารถหลับไปได้ด้วยคือเวลาเราไปนวดข้างนอกใช่ไหมเราจะไม่สามารถหลับได้หรอกเพราะเดี๋ยวเขาจะยกขาบีบแขนใช่ไหมครับแล้วก็จะมันก็จะมีความเจ็บปวดที่เราไม่สามารถควบคุมได้นอกจากนวดแล้วผมคิดว่าจุดเด่นก็คือเราได้พักไปด้วยเพราะถ้าเราไปนวดเองปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้พักบางคนก็ลุ้นนะนวดไปด้วยเหงื่อแตกก็มีเพราะมันเจ็บก็มีอันนี้ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านที่มีประโยชน์มากๆคุณแม่เองก็เริ่มติดใจแล้วนะครับดีมากเลยนะครับแล้วก็ทันสมัยด้วยใช้งานง่ายก็ต้องขอบคุณทาง RESTER ด้วยนะครับ